วันนี้นะคะ วิธีเช็คสุกขนมปังปอนก้อนใหญ่ๆ ใช้แค่เทอร์โมมิเตอร์ยาวๆอย่างเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คสุกกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขนมปังสุกออกมาแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีเช็คนะคะ อันนี้คืออุณหภูมิห้องบ้านเปิ้ลนะ22 องศานะคะเปิ้ลเสียบลงไปตรงกลางเลยนะคะ จึ๊ก แล้วเดี๋ยวเราดูว่าอุณหภูมิ ขึ้นถึง 90 95 นะคะ อย่างน้อย นะคะ นี่ก็เลย 95 แล้วนะคะ นะนี่ เลย 95 แบบนี้นะคะ แปลว่าสุกดีเรียบร้อย นะคะ เป็นรูไม่เป็นไรดีกว่าขนมปังไม่สุกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะ เอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ โอเค นะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีเช็คสุกแบบง่ายๆเลยนะคะ นะใช้ ยาวๆจิ้มไปให้ถึงตรงกลางใจกลางเลยนะคะ ของขนมอ่ะถ้าใครกลัวด้านบนจะเป็นรูนะคะ จิ้มด้านนี้ก็ได้เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ก็เสียบ คาเอาไว้เลยนะคะ ถ้าขึ้นถึง9ถ้าเป็นขนมปังลีนนะคะ ให้ขึ้นถึง 90 เป็นอย่างต่ำนะคะ แต่ถ้าเป็นขนมปังที่เป็น เนยนม เนยไข่เยอะๆ ยิ่งถ้าเป็นบริออชนะคะ ที่มีเนยเยอะๆ ไข่เยอะๆนะคะ ให้ขึ้นถึง 95 คือชัวร์กว่าค่ะ นะคะ นี่ก็ขึ้นถึง 90 แล้วนี่นะคะ ก็ให้เขาขึ้นไปเรื่อยๆเลย นะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะนะ ถ้าใครกลัวด้านบนเป็นรูก็เสียบด้านข้างนะคะ อันนี้คือวิธีเช็คสุกนะคะ เป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เขาจะ drop กว่าเช็คด้านบน เพราะว่ามันออกจากเตามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเปิ้ลค่อยมาเสียบด้านข้างนะคะ แต่ว่าจากเสียบด้านบนตอนที่ออกจากเตาใหม่ๆเนี่ยมันเกิน 95 ถือว่าสุกค่ะนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วถ้าชอบวิดีโอนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาทริคดีๆมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ